อ่าครับเดี๋ยวนี้มามาดู ปลูกในน้ำเหมือนกันแต่ปลูกผักบุ้งน้ำ
ผักบุ้งน้ำ
ผักบุ้งที่อยู่ในน้ำเหมือนที่ปลูกที่แถวเอ่อ แม่น้ำมูลอ่ะที่เขาปลูกในนาแต่ตัวนี้เป็นผักบุ้งแก้วเนี่ยเขาจะไม่ชอบน้ำ ไม่ชอบน้ำลึก
อืม
ชอบเอ่อชอบแฉะ แต่ไม่ชอบน้ำลึกเลยผมก็เลยทำอย่างนี้ให้เขา
เหมือนพวกผักกูดพวกอะไรแหละ
อ่าผักกูดนี่นี่ผักกูดได้เลยตัวนี้ผักกูดก็ได้
คล้ายๆอ่า
อ่าผมมีตะกร้าอย่างนี้ ตะกร้าอย่างนี้ก็ใส่ดิน ก็เลยใส่ไม้เข้าไป
ใส่ ใส่ดินสูตรเดิมเลยนะ
ใส่ดินสูตรเดิม ใช้ลวดมีลวดนี่ลวด
เราไปตัดไม้ไผ่มา
ตัดไม้ไผ่มาไม้อะไรก็ได้หรือถ้ามีเหล็กก็ได้
อืมแล้วแต่
อันนี้คือเราจะปลูกไว้ที่บ้านสักล้อหนึ่งล้อหนึ่งพอได้กินครับ
อืม
ไม่ได้กินผักบุ้งทุกวัน ล้อหนึ่งเหลือเฟือ ผมเนี่ยทำไว้เสียค่าไฟ ล้อหนึ่งได้ประมาณสิบบาทต่อหนึ่งอาทิตย์
อ๋อหมายถึงว่าเราไปขาย
ครับ คิดหนึ่งก็ได้สิบบาทหนึ่งอาทิตย์
เราทำประมาณกี่โลถึงจะได้
อ๋อผมทำก็ทำเยอะที่สวนก็เยอะ
อืม
แต่นี้ผมจะทำโชว์ไว้ไว้เวลาคนมาก็ให้เห็น
วิธีการ
วิธีการ
เราสามารถที่จะปลูกพวกผักชีล้อมพวกผัก
ผักชีล้อมนี่สวยครับผักชีล้อม
อืม
ผักชีล้อมจะสวยกว่าผักบุ้งอีกเพราะผักชีล้อมมันอยู่ได้นานอ่าทีนี้ ยก ตั้ง เนี่ยแค่นี้ เดี๋ยวน้ำนี่มันก็แห้งนี่ผมใส่เต็มไปเดี๋ยวน้ำมันจะลดลงมาแล้วรากมันจะไป ออกจากข้างตะกร้านี่มันจะลงไปในน้ำเนี่ยเราใช้
อืม
ใช้ขี้วัวใส่ในนี้
ที่ว่า
ใส่จน
ใส่ในตะกร้าหรือใส่ในน้ำ
ในน้ำในน้ำก็ใส่ในตะกร้าก็ใส่ใส่ลงไปตรงนี้ เพราะขี้วัวเนี่ยถ้าใส่ขี้วัวขี้ตรงนี้พอใส่ตรงนี้แล้วหญ้ามันไม่ขึ้นครับเพราะมันอยู่ในน้ำมันอยู่ในน้ำมันจะมีหญ้าน้ำหญ้าน้ำแต่ถอนเราได้
อืม พวกข้าวเล็กน้อยก็ถอนออกได้
อ่าอ่ายิ่งข้าวจะเจอน้ำอย่างนี้เรียบร้อยเลยขึ้นสวยมาก แล้วเราก็ถอนออก อย่างนี้ก็คือการปลูก แบบมหัศจรรย์ล้อยาง